หิวข้าวชะมัดเลยอ่ะโอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยชิกกี้ทำไมนายมานอนอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้ก็ฉันหิวข้าวแต่ไม่มีตังค์กินข้าวนะสิ
เอ้ยฉันก็หิวเหมือนกันน่ะว่าแต่มานอนแบบเนี้ยแมลงไม่กัดหรือไงอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้ไม่สนแล้วถ้าน้องๆไม่ช่วยกันกดไลค์ตอนเนี้ยผมจะไม่มีแรงลุกไปไหนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันกดไลค์หน่อยเร็ว
ช่วยกดไลค์หน่อยนะไม่งั้นชิกกี้แย่แน่ๆเลยอ่ะ
ว่าแต่วันเนี้ยเธอได้กินอะไรหรือยังอ่ะเอ็นเจ
เอ้ยฉันไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะตอนนี้ก็หิวจะแย่แล้วเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยพวกเราย้ายกลับมาที่หมู่บ้านเมื่อเร็วๆนี้ก็จริงแต่ว่าถึงกลับมาแล้วนะเราก็ไม่มีตังค์กินข้าวอยู่ดีนะสิ
ก็ใช่นะสิโอ้ยโอ้แต่ว่าได้ยินข่าวลือแปลกๆช่วงนี้หรือเปล่าวะ
เอ๊ะข่าวลืออะไรเหรอ
เห็นเขาว่าจะมีคนลึกลับอ่ะมาพาทุกคนพาไปไหนสักที่หนึ่งแล้วบอกว่าถ้าชนะเกมจะได้เงินรางวัลตั้งเยอะแน่
เฮ้ยจริงดิ
เออแต่ว่าไม่เห็นมีคนลึกลับมาชวนพวกเราบ้างเลยอ่ะ
นั่นสินะถ้ามีจริงเลยก็ป่านนี้ก็น่าจะมาชวนเราไปแล้วสิ
ก็ใช่นะสิ
เฮ้ยเรื่องขี้โม้ชัดๆเฮ้ยฉันก็หวังว่าจะมีคนมาชวนพวกเราไปเล่นเกมแล้วได้ตังค์เหมือนกันนะ
ไอ้เรื่องพวกนั้นนะมันจะมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยหวัดดีเจ้าหนู
อ๋อ
พวกเธอสนใจจะไปเล่นเกมไหมอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเกมที่ว่าเนี่ยจะใช่เกมที่เขาบอกว่าชนะแล้วได้เงินรางวัลมหาศาลนะเปล่าอ่ะ
โอ้ใช่แล้วเกมนั่นแหละเกมนั้นเลยถ้าชนะแล้วก็ได้เงินรางวัลมหาศาลเลยนะ
ว้าวจะเจ๊เก้ มันหมายความว่าเรื่องนั้นมันก็เป็นความจริงนะสิ
เฮ้ยแต่ว่านะดูไม่น่าไว้วางใจเลยอะโดยเฉพาะหน้าตาของคุณลุงคนนี้ดูสิ
อย่าไปตัดสินคนที่ภายนอกสิเห็นแบบนี้อาจจะเป็นมหาเศรษฐีก็ได้นะ
อ๋อจริงด้วยสิแต่ว่ามหาเศรษฐีใส่กางเกงในตัวเดียวเดินไปเดินมาอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเขาเรียกว่ามันเป็นเอกลักษณ์มันเป็นแฟชั่น
อ๋อแฟชั่นอย่างนั้นเหรอโอเคโอเค
ฉันสองคนสนใจอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อถ้าเธอสนใจแล้วก็นะไปตามที่อยู่ที่ฉันให้ดังต่อไปนี้เสร็จแล้วก็เริ่มเล่นเกมได้เลยโอเคไหม
โอ้เข้าใจแล้ว
โอ้ยโอ้ยพวกเธออย่านะอย่านะอย่าไปกันอย่าไปกัน
ฮะทำไมอ่ะนี่ไม่ต้องอิจฉาหรอกนะที่เขาไม่ชวนอ่ะไปเลยโถเอ้ย
โอ้ยไอเด็กสองคนนี้มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะนั่นมันเกมแลกชีวิตเนาะอย่าไปเลยเชื่อฉันเถอะ
โอ้ยชิกกี้อย่าไปฟังเลยคนพวกนี้แค่อิจฉาพวกเราเฉยๆอ่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วอย่าไปฟังเลยพวกคนพวกนี้แค่อิจฉา
โอ้ยโอ้ยฉันเตือนพวกเธอแล้วนะ
โอ้ยอย่าไปฟังอย่าไปฟังอย่าไปฟังไปกับฉันเถอะนะ
โอ้ยเข้าใจแล้วงั้นเดี๋ยวเราจะไปรอที่นัดหมายก็แล้วกันนะ
โอเคโอเคงั้นพวกเราไปกันดีกว่าเอ็นเจ
โอเค
เอาเป็นว่าถ้าชนะแล้วก็ต้องให้เงินพวกเราจริงๆนะลุง
โอ้เข้าใจแล้วเนาะแต่ถ้าเธอชนะนะแต่ถ้าแพ้แล้วก็
ทำไมหัวเราะอย่างนั้นน่ะมีพิรุธเหมือนกันนะแต่ไม่สนหรอกแค่สนใจแค่เงินอย่างเดียวแต่พวกเราก็เล่นเกมเก่งเป็นอันดับต้นๆของเมืองนี้ด้วยซ้ำ
นั่นสินะพวกเราเก่งที่สุดในเมืองนี้แล้ว <laughs> ถ้าเราเล่นเกมชนะเราก็เป็นมหาเศรษฐี Let's go ไปกันเลยไปกันเลย และในคืนนั้นเอง
เฮ้ยชิกกี้ที่นี่สินะที่เขาบอกให้เรามารอ
อ๋อ ใช่แล้วแหละเอ็นเจลุงแกบอกให้มารอหน้าประตูนี้แหละ
แจ๋วเลยนี่นาเอาล่ะที่เหลือก็แค่รอแล้วอ่ะ
เมื่อไหร่ลุงจะมากันนะ
ก็นั่นน่ะสินะ
เจ้าเด็กพวกนี้เนี่ยมันหลอกง่ายจริงๆเลยเกมที่ฉันจะพาไปเล่นน่ะมันแลกด้วยชีวิตต่างหากล่ะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 ปวดหัวชะมัดเลยเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยแล้วนี่ฉันใส่ชุดอะไรอยู่ล่ะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกชะมัดเลยฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันน่ะล่าสุดจำได้ว่า ไปรอคุณลุงอยู่ที่หน้าห้องเล่นเกมเฮ้ยอย่าบอกนะว่าฉันโดนลักพาตัวมาน่ะเอ๊ะเดี๋ยวนะนั่นมันอ๋อเอ็นเจเฮ้ยเอ็นเจเธอก็โดนลักพาตัวมาด้วยเหรอ
เสียงดังจะมาเลยชิกกี้
เฮ้ยตื่นก่อนตื่นก่อน
เฮ้ยฉันกำลังฝันดีเลยเนี่ย
เฮ้ยฝันดีอะไรของเธอมันไม่ใช่เวลาฝันซะหน่อย
อ๋อนั่นนายใส่ชุดอะไรของนายอ่ะ
เธอดูตัวเองก่อนสิเธอก็ใส่เหมือนกันแหละ
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยจริงด้วยเฮ้ยทำไมฉันเป็นชุดอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ย แย่ละสิเอ็นเจจำได้หรือเปล่าล่าสุดเหมือนว่าคุณลุงจะบอกว่าจะพาเรามาเล่นเกมที่แลกด้วยเงินน่ะ
โอ้จริงด้วยอย่าบอกนะว่าที่นี่อย่างนั้นเหรอ
เหมือนจะเป็นที่นี่นะแล้วก็ ดูเหมือนว่าเราจะถูกจับมาเล่นเกมอะไรแปลกๆอีกแล้วนะสิ
ไม่นะเฮ้ยแต่ว่าไม่น่ากลัวอย่างที่คิดหรอกนะตามข่าวลือที่ฉันได้ยินมาเขาบอกว่าเกมที่เล่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่ตอนเด็กๆเคยเล่นกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
ฮะเกมเด็กเล่นเหรออย่าบอกนะว่านี่คือ Squid Game น่ะโอ้โหเขียนป้ายทงโทษขนาดนั้นใช่เลย
โอ้โหชัดเจนเลย
Squid Game ฉันเคยได้ยินมาว่านี่มันคือเกมที่แลกด้วยชีวิตจริงๆนะ NJ
อย่างนี้ก็สวยนะสิเฮ้ยทำยังไงดีเฮ้ยเราจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
เอ้ย
ประกาศอีก1 นาทีเกมแรกกำลังจะเริ่มขึ้นขอให้ผู้เล่นทุกท่านไปรวมกันที่หน้าประตูด้วยค่ะฮะหมายความว่าไงอีก1 นาทีลืมตาขึ้นมาก็ต้องเล่นเลยเหรอ
เฮ้ย
แล้วผู้เล่นที่ว่าเนี่ยมันก็มีแค่2 คนไม่ใช่หรือไงอ่ะบอก VIP สุดๆเลยเรากับว่าเหมือนมีใครอยากจะดูพวกเราตายกันอย่างนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันว่านะจะรู้หมดแล้วว่านี่คือเกมนรกน่ะ
เฮ้ยงั้นหมายความว่าคนที่นั่งดูพวกเราอยู่ตอนนี้ก็คือพวกเธอสินะที่อยู่หน้าจอพวกเธอทำให้พวกเรามาติดอยู่ในเกมนี้อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นล่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันให้ด้วยล่ะ
เฮ้ยกดติดตามไปด้วยนะ
<laughs> เอาล่ะ NJ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีทางเลือกเราจะต้องผ่านเกมพวกนี้แล้วเอาชีวิตรอดออกไปให้ได้
เข้าใจแล้ว
เอาแหละไปลุยด่านแรกกันเลยดีกว่าโถเอ้ย Squid Game จะสักแค่ไหนกันเชียว
โอ้ นั่นน่ะสิ
ไปลุยกันเลย let's go ไปกันเลยไปกันเลยเฮ้ย NJ นี่มัน AEIOU
เฮ้ยเจ๋วเลยถ้าเกมเนี้ยฉันถนัดเลย
อย่างนั้นเหรอ
เออ
งั้นเธอห้ามตายแล้วกันนะแล้วเกมนี้มันเล่นยังไงอะเอ็นเจ
เฮ้ยชื่อเนี้ยเกมเนี้ยเป็นชื่อว่าเกมโกโกวาเคยเล่นหรือเปล่าเคยดู Squid Game จริงปะเนี่ยเฮ้ยเกมเนี้ยต้องห้ามขยับเขยื้อนไปไหนไม่อย่างนั้นแล้วก็เราจะโดนยิงตายอ่ะ
เอ้าห้ามขยับไปเคลื่อนไปไหนแล้วเราจะชนะยังไงเล่า
เฮ้ยก็ตอนที่มันเขียวแล้วค่อยเดินส
เขียวิแล้วค่อยเดินหมายความว่ายังไงกันแน่
เฮ้ยเธอหน้าไม่อยากขยับนะชิคกี้
ตอนนี้สีแดง red light หมายความว่าห้ามขยับใช่ไหม
ใช่แล้วตอนนี้เราไปแล้วชิคกี้
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว อ๋อโอเคก็คือถ้าเป็นสีแดงเราต้องอยู่นิ่งๆไว้สินะ
ใช่แล้วแบบนี้แหละพวกเราถึงจะรอดโอ้ยสอยยิกสอยยิก
โอ้ my god นี่มันน่ากลัวเกินไปหรือเปล่า
ว้า ยเกร็งไปหมดแล้ว
โอ้ยทำไมร้องเร็วอย่างนั้นนะเอ็นเจไม่เข้าใจเลย
เฮ้ยทำไมรู้เหมือนกันน่ะ
เฮ้ยเอ็นเจรอฉันด้วยสิเธอทิ้งฉันไปไกลแล้วอะ
เฮ้ย มาแล้วแล้วจิกกี้
ฉันกำลังพยายามรีบอยู่ รอฉันด้วย เธอกำลังจะรอดแล้วเอ็นเจ
ฉันก็หวังว่า โอ้โหฉันยออยู่นิ่งๆเลย
โอ้โหร้องหรือแรปล่ะเนี่ยร้องเร็วเกินไปแล้วแบบนี้ไม่ทันแน่นอน เฮ้ยเอ็นเจเธอรอดแล้วเหรอ
อะนี่ฉันรอดแล้วเหรอ
เธอเลยเส้นไปแล้วเนี่ย
โอ้ยฉันก็ไม่กล้าขยับเลยอ่ะ
เอ้ยรอฉันด้วยเอ้ยช่วยฉันด้วยเอ็นเจ
เฮ้ยเฮ้ยลุ้นสุดๆไปเลยอ่ะ
ฉันไม่อยากตายฉันไม่อยากตาย
ชิกกี้
อีกแค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียวเวลาจะหมดแล้ว
ไม่นะ
เอ็นเจฉันมาแล้ว
ชิกกี้ชิกกี้ชิกกี้อ้า โอ้ย
โอ้ยหุ่นนี่มันน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ
เฮ้ยขนาดนั้นสิ
โอ้ยแบบนี้ก็หมายความว่าโอ้ เราผ่านด่านหนึ่งแล้วเอ็นเจ
เกมแรกของพวกเรา
โอ้ยแค่เกมแรกก็จะตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยน่ากลัวชะมัดเลยฮะ
เฮ้ยผ่าน ประกาศจะรวมผลสรุปในเกมรอบที่แล้วไม่มีใครเสียชีวิตค่ะงั้นหมายความว่าพวกเราก็ได้เงินเพิ่มสินะ
จริงด้วยสิเกมนี้มันแลกด้วยเงินนี่นะถ้าเกิดว่าเราผ่านไปโดยเราไม่ตายเราก็จะได้เงินมหาศาล
แล้วก็มาแบ่งกันคนละครึ
เฮ้ย่แจ๋วเลยแจ๋วเลย
ง แจ๋วเลยเอาล่ะต่อไปคือเกมอะไรกันล่ะเนี่ย
เฮ้ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ประกาศเกมที่2กำลังจะเริ่มในอีก1 นาทีค่ะ
อ๋อ
1 นาทีอย่างนั้นเหรอว้ายชิวๆไม่เห็นจะยากตรงไหนฉันว่าเกมต่อไปก็ไม่ยากหรอกมั้ง
นั่นสินะโอ้ยขนาดเกมแรกเรายังผ่านมาได้เลย
ใช่แล้ว
ถ้าเราผ่านแบบนี้ไปเรื่อยๆมหาศาลมหาเศรษฐีแน่นอนไปกันเลย
<laughs> ลุยเลย
อ๋อ
โอ้
เกมนี้มัน
เฮ้ย มันจะต้องเลือกอะชิกกี้งั้นฉันขอเลือกสามเหลี่ยมก็แล้วกันนะ
อ๋อเจ้าเกมนี้มันคือเกมแกะสลักยังไงล่ะเอ็นเจ
ฉันเข้าใจแล้วว่าเนี่ยคือเกมเกะสลักว่าแต่นายกดหรือยังอะ
ยังอ่ะงั้นฉันเลือกสามเหลี่ยมเหมือนกันละกันเห็นเขาว่าสามเหลี่ยมง่ายที่สุดฮะ
เอ้ย แหมนายนี่นะ
แล้วเราต้องแกะสลักยังไงล่ะเนี่ยอึ๊บ
ไม่เข้าใจคือยังไง
อ๋อ เอ็นเจเข้าใจแล้ว
ฮะ
เราจะต้องใช้ลูกธนูที่เราได้มาใน Inventory น่ะลองเปิดดูสิ
อ๋อ
ปักไปที่บล็อกสีเหลืองก็คือ Honeycomb ไงล่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วแบบนี้นี่เอง
แต่ว่าต้องระวังอย่าปักโดนอันรอบๆล่ะค่อยๆนะเอ็นเจถ้าเกิ กิดเธอปักพลาดไปโดนอันข้างๆเลยก็เธอตายทันทีเลยนะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิฉันเกรงไปหมดแล้วเนี่ย
เอ้ยอีกแค่นิดเดียวฉันจะเสร็จแล้ว
อ้ายชิคกี้
อ๋อฉันปักพลาดอะเอ็นเจ
เฮ้ยชิคกี้อะไรของนายเนี่ยทำไมถึงปักพลาดได้ล่ะเนี่ย
เฮ้ยฉันมือสั่นนะสิโอ้ยมันกดดันเกินไป
เฮ้ยให้ตายเถอะนะ
งี้ก็หมายความว่ารอบเมื่อกี้นี้ฉันไม่ได้ตังค์นะสิ
ก็ใช่นะสิ
เฮ้ยแย่ชะมัด
งั้นเท่ากับว่าปกติต้องแบ่งกันครึ่งหนึ่งนายก็ต้องเอาของครึ่งของครึ่งหนึ่งมาให้ฉันน่ะ
โถเอ๋ยรอบต่อไปฉันไม่แพ้แน่นอน
มาเลย
ไปดูรอบต่อไปกันดีกว่าด่านอะไร
ผลสรุปของเกมรอบที่แล้วคุณชิกกี้ถูกกำจัดทำให้สูญเสียเงินครึ่งหนึ่งค่ะ
เฮ้ย
ว้าวเห็นไหมบอกแล้วครึ่งหนึ่งของนายมาอยู่ที่ฉันแล้วตอนเนี้ย
โถเอ๋ยแต่ถ้ารอบหน้าฉันชนะแล้วก็ฉันก็ได้เงินเพิ่มไงล่ะ
เกมสุดท้ายกำลังจะเริ่มขึ้นในอีก1 นาที
โอ้
เฮ้ยอีก1 นาทีอีกแล้วเกมสุดท้ายแล้วชิกกี้อีกนิดเดียวพวกเราจะได้ไปสู่สวงสวรรค์เอ้ย หมายถึงรวยจนไปขึ้นสวรรค์น่ะ
เฮ้ยพูดเป็นลางจริงๆเลยเราไม่ได้จะไปตายกันซะหน่อยเอ็นเจ
เออฉันก็คิดว่าโถเอ้ยไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยเมื่อกี้นี่ฉันแอบเลียน้ำตาลไปด้วยนะ
นั่นสินะ เฮ้ยโอ้โหเลียน้ำตาลนี่เธอเลียน้ำตาลเพื่อให้มันแกะง่ายขึ้นหรือเปล่าอะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยโอ้โหเทคนิคจากซีรีส์นี่นะ
เอาล่ะเกมสุดท้ายมาพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไปกันเลยเอ๊ะด่านสุดท้ายแล้วเอ็นเจ
เฮ้ยก็นั่นน่ะสิ
แล้วเราต้องทำอะไรล่ะเนี่ย
อ๋อฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแฮ
อันนี้คือทางออกหรือเปล่าอะไปไม่ได้แฮะ
ว่าแต่ทำไมมันถึงลงอย่างเนี้ยโอ้ลงชะมัดเลยอ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะ
เอ๊ะแล้วเราแถมเรายังได้ชุดมาเต็มไปหมดเลยแฮะ
ไม่ใช่ประกาศในเกมสุดท้ายนี้ผู้เล่นจะต้องทำการฆ่ากันเองคนที่ชนะหรือรอดเป็นคนสุดท้ายจะได้รางวัลเป็นเงินจำนวนมหาศาลทั้งหมดไปค่ะ
เฮ้
ฆ่ากันเองอย่างนั้นเหรอ
นี่เราจะต้องมาสู้กันเพื่อชิงเงินรางวัลอย่างนั้นเหรอเอ็นเจ
เอ้ยแบบนี้แล้วเราจะมาเล่นด้วยกันทำไมถ้าสุดท้ายต้องมาฆ่ากันเองอ่ะ
นั่นสิเกมนี้มันโหดร้ายชะมัดเลยนี่มันไม่แฟร์เลยนี่ทำไมถึงทำอย่างนี้ล่ะฮะ เอ๊ะ เอ็นเจนั่นเธอทำอะไรของเธอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสิเอ็นเจใจเย็นก่อน
ไม่ได้แล้
โอ้ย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 
ว
มันกำลังหลอกให้เราสู้กันเองนะเอ็นเจใจเย็นโอ้ย
ไม่ได้ฉันต้องการเงิ
หน่อยแน่ถ้าเธอต้องการอย่างนี้แล้วก็ได้สิงั้นก็เข้ามาเลยอย่า
น
นี่แน่โอ้ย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 หน่อยแน่เฮ้ย
นี่นะนี่นะนี่นะฉันต้องการเงินต้องการเงิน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 
นี่หน่อยแน่เธอ ทรยศฉันอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจ
อย่า
อ้าวชิเก้
นี่แน่นี่แน่หน่อยแน่ไปไหนแล้วตัวเล็กตีไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฉันแค่ต้องการเงินเฉยๆอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเงิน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 
เฮ้ย หน่อยแน่เธอเนี่ยนะบังอาจทรยศฉันเธอต้องโดนฉันจัดการอย่า
นี่
จะหนีไปไหนล่ะกลับมานี่นะนี่แน่นี่แน่โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงแม่นชะมัดเลยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บไม่นะเฮ้ยเฮ้ยอย่าละอย่าละอย่าละแบบนี้ตายแน่
โอ๊ย ชิคกี้ฉันขอโทษนะ แต่ ว่าจะต้องการเงิน
หน่อยแน่เอ็นเจเธอเนี่ยนะบังอาจมากนี่แน่
โอ้ ยธนูยังปักหัวใจฉันอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย
โธ่เอ้ย
เฮ้ยแต่ว่ายังไงถึงฉันจะได้เงินคนเดียวสุดท้ายฉันก็แบ่งนายครึ่งนึงอยู่ดีอ่ะ
ไอ้แบ่งฉันจริงๆนะ
ใช่แล้ว
ไอ้โอเคถ้าอย่างนั้นก็แล้วไป
ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่นะ
ไอ้แจ๋วเลย
แจ๋วเล
เอาแหละแล้วในวันนี้เราก็สามารถผ่านด่านทั้งหมดใน
ย
Squid Game ได้
วู้ฮู
ว้าว
้ เฮ้ยในชีวิตจริงอ่ะอาจจะยากกว่านี้เพราะฉะนั้นแล้วทำอะไรเนี่ยต้องระมัดระวังนะอย่าไปเชื่อคนง่ายล่ะนายเนี่ยบอกอีกครั้งแล้วว่าอย่าไปเชื่อคนหน้าตาแปลกๆอ่ะ
ใช่แล้วแหละ เฮ้ยเธอต่างหากล่ะที่เป็นคนตัดสินใจมาคนแรกเลย
โอ้ยฉันไม่รู้ไปดีกว่า
เอ้ยถ้าเกิดมีใครมาชวนเล่นอะไรแปลกๆหรือคนแปลกหน้ามาชวนทำอะไรนะอย่าไปทำนะครับน้องๆต้องระวังตัวไว้ให้ดีๆ
ใช่แล้วอย่าเชื่อคนง่ายมันชิกกี้ล่ะ
ใช่แล้วไม่งั้นอาจจะจบแบบผมก็ได้นะเฮ้ยเอาแหละไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิม 4 โมงเย็นนะครับน้องๆทุกคน
ใช่แล้ววันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันเจอกันยูฮู